สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเรือนกทานะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมก็มีลูกค้าทางไกล จากอำเภอหนองสูงนะครับหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะครับได้โทรมาสั่งซื้อเครื่อง ดีเซลคาวาม่า155 พัทนะครับ เป็นรุ่น มือหมุนนะครับผมรุ่นนี้นี่ครับ เป็นเครื่องใหม่มือหนึ่งนะครับแกะกล่องนะครับตัวนี้นี่แกะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เขาจะหุ้ม เซลล์ สินค้าไว้ให้นะครับ หุ้มมาอย่างดีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 15.5 แรงนะครับ 5.5 แรง รับประกัน 2 ปีนะครับผมรับประกัน 2 ปีเต็มครับตัวนี้ ผลิตที่ประเทศไทยนะครับ ครับ ไทยแลนด์ครับ แต่ละบัตนะประตัด ครับ เขาหุ้มซีลมาให้อย่างดีนะครับเดี๋ยว ตัดออกนะครับตัดซีลออกครับนี่ ก็จะลองเครื่องให้ลูกค้านะครับตัวนี้ก็ไปส่งเองนะครับส่งถึงบ้านลูกค้านะครับผม ว่าบ้านลูกค้า ก็อยู่ไม่ไกลจากทางร้านเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่แถวแถวมุกดาหารนะครับตรงนี้ ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรครับผม ถ้า อยู่ใกล้ทางร้านเราก็ไปส่งให้เองนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ทางไกลต่างจังหวัด ก็ ส่วนมากก็จะส่งทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทาง เติมน้ำมันเครื่องกันนะครับ เติมข้างหลังไปเลยก็ได้บัตร เติมใส่กรองอากาศไปเลยก็ได้เพราะว่าเขาไปส่งเองอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวเติมใส่ กรองอากาศด้านหลังนะครับ
บอกเราเลยถามเราเหรอแต่ว่าเราถามเราว่า พอดีสวนเราอยู่อ่ะหน้าพยา
ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง Direct นะครับนี่ครับ
เราว่าไปจับได้นะ
Direct Injection นะครับผม ครับผมมา155 นิ้วพัดนะครับ
มา
นี่ครับเดี๋ยว เติมน้ำมันใส่กรองอากาศนะครับด้านหลัง
ลงไปให้
โอเคครับ
มาหา เราก็รู้กันเพราะว่าได้นะ
ตาไฟหน้านะครับไฟหน้า จะออกมาพร้อมกับ ไฟหรี่ด้านข้างนะครับ นี่ครับไฟหรี่ด้านข้างเลย ไฟหรี่
แต่ว่ามันอยู่ไม่นาน
โอเค นะครับ
ที่โก้ว่ะ ที่โก้เจ้าลงไปบุญ เจ้าจะลงไปขางเขาฝังแบบไม่แน่นน่ะที่ร้านนี่หัน
คาวาม่านี่ก็เป็นสินค้า ขายดีประจำร้านนะครับผม ราคาก็อยู่ที่ 34,500 บาทนะครับ 34,500 บาทนะครับผม
โอ้โหเติมไส้กรองอากาศ
รวมจัดส่งนะครับรวมจัดส่ง ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทาง โอเคครับเดี๋ยวเติมผงกันสนิมนะครับทีนี้ ผงกันสนิมเติมน้ำนะครับ 5 นาทีแล้วเนี่ย6 4 6 นาทีแล้ว
ก็คือว่างแล้ว
จวดนะ
ก็คือว่างแล้ว
โอเคครับเต็มแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำมันนะครับทีนี้
อย่างเงี้ยเป็นทหารอยู่ตรงนี้คุณรุดมวยอะไร
ดีเซล B7 นะครับ ก็จะเติมให้ลูกค้าประมาณครึ่งถังนะครับผม
เงินเมาดิ ลองมา
โอเคครับเดี๋ยว มาลองเครื่องกันนะครับ คาวาม่า155พัดนะครับนิวพัดครับผม โอ้ใจเย็น เย็นไม่ได้เย็นไม่ เต็มมันครบ ขันน็อตไหมได้ไหม เปิดไฟนะเปิดไฟ เอาลองเร่งเครื่องมันหน่อยเร่งเครื่องหน่อย เร่งนิดนึงก็ได้ พอแล้วดับเลยก็ได้ โอเคครับ ก็ลองเครื่องประมาณนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราขึ้นรถนะครับทีนี้ ขึ้นรถให้ลูกค้าส่งเตรียมส่งลูกค้าอำเภอหนองสูงนะครับ จังหวัด มุกดาหารครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเข้าเอาขึ้น รถบนรถนะครับทีนี้ ราคาก็ 34,500 บาทนะครับ รับประกัน2 ปีนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 062-754-5665 081-120-6955 ครับผมทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ